สำบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนมื้อนี้อยู่กับ Billy พี่น้อง มื้อนี้ Billy มาเรือนน้องอ่าผมทองเนาะน้องผมทองแล้วก็มื้อนี้หั้นแบบว่าเรือนเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วทุกคนแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เรือน เพราะว่า Billy ได้รับเอาอันน่ะชุดโซลาร์เซลล์เนาะกำลังประกอบอยู่ชุดโซลาร์เซลล์กับเสื้อผ้าแล้วก็ซิ้นเนาะมาให้เพิ่นพี่น้องมาให้อั่นแม่เพิ่นกับลูกเพิ่นเพราะว่าแม่รักอ่าแม่ผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นเฮ็ดเรือนให้แล้วแล้วก็เราก็ปิดเลยนะปิดคลิปนี้เลยแล้วก็เอาไฟโซลาร์เซลล์เอาหยังมาให้เพิ่นน่ะเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเครื่องที่เอามาให้แล้ว Billy ก็เอาเงินให้เพิ่นแหน่ไปซื้อเกิบซื้อหยังแต่ว่าก็บ่เห็นน้องใส่เกิบ <laughs> สงสัยแบบซื้อแล้วก็ยันถิ้มปะเลยนะพี่น้องเดี๋ยว Billy สิอั่นถ่ายเรือนให้เบิ่งว่าเฮ็ดฮอดส่ำใด
มาประกอบชุดโซลาร์เซลล์เรากัน ซิ้นกับโส้งเสื้อ
อันนี้เป็นเรือนเพิ่นเนาะที่ว่าตารางเด้อทุกคนตารางนี่แอ้มแป้นนี่อย่างดีเลยนะก็คือว่ามันใหญ่แล้วก็บันไดพร้อมนี่อันนี้เป็นบริเวณในเรือนเด้อพี่น้องเบิ่งนี่เรือนความแน่นหนาทุกคนอันนี้มีปล่องเอี่ยมแหน่หน่อยหนึ่งเบิ่งความแน่นหนาของเรือนโครงหลังคาเพิ่นมีไฟอยู่แต่ว่าอั่นเราซื้อโซลาร์เซลล์มาให้พร้อมเพราะว่าแม่เพิ่นให้ซื้อโซลาร์เซลล์มาให้พร้อมแล้วก็เป็นห้องหนึ่งอันนี้ห้องหนึ่งตัวนี้ถือว่าใหญ่นะเรือนหลังนี้ใหญ่กว่าเรือนน้องวิไลอีกทุกคนเพราะว่าทำอิฐน่ะคิดว่าสิเฮ็ดส่ำกันกับน้องวิไลแล้วงบประมาณมันก็สิเบิดบ่หลายหั้นนะแล้วบัดนี้เขาเจ้าผู้สร้างอะเขาเจ้าเฮ็ดใหญ่ไปเลยแล้วบัดนี้มันก็เลยเบิดหลาย
กินแล้วเขาบอก
กินแล้วอายะไปขุดขุดหยังขุดมันบ่
บ่แม่นชักชวน
สบายดีเพิ่นแหน่สบายดีเพิ่นแหน่
สบายดี
เอาซิ้นมาให้กับไฟฟ้านั่นโซลาร์เซลล์แล้วก็เสื้อผ้าของลูกเจ้าซื้อมาให้ชุดสองชุดนี่แหละซิ้นซิ้น
ชิน
ซิ้นเจ้านุ่งนี่
เออ
เออเอาซิ้นตัวนี้มาให้ใช่แล้วลูกเจ้าไปใช่แล้วอายะ
ใช่ก็เลยก็เราดู
ใช้เอาเสื้อเอาเสื้อใหม่มาให้น้องนุ่งดูครับป๋องเอาเสื้อเสื้อตัวเขาซื้อมานะเอามาให้น้องนุ่งเด้อให้เพิ่นนุ่งก่อนพี่น้องนุ่งเสื้อก่อนน้องผมทอง
ไรเดียดีอ่ะ
อันนี้เรือนเก่าเพิ่นที่ว่าตอนที่เรามาถ่ายนี่เห็นบ่เราเห็นเราใช่เลยนี่เอาไปให้แม่แล้วนะให้แม่ให้แม่แล้วให้ให้ลูกเรานุ่งเด้อนุ่งเสื้อใหม่มาให้เพิ่นเบิ่งเด้อนี่แหละพี่น้องเรือนเก่าเพิ่นที่ว่าแรกๆที่เรามาถ่ายคลิปเนาะเพิ่นอยู่เรือนหลังนี้แล้วต่อมาก็แม่รักเพิ่นผู้ใจบุญเพิ่นให้มาเฮ็ดเรือนให้หลังหนึ่งหลังนี้แต่มันก็ใหญ่อยู่นะพี่น้อง <laughs> ทำอิฐ Billy ว่าสิเฮ็ดฮอดแต่คานี้นี่คานี้มาฮอดนี้ส่ำกันกับเรือนวิไลแต่ว่ามันก็เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดใหญ่แล้วก็เลยแบบบ่ได้ปานใดนะพี่น้อง ใช่เลยลูกเจ้าน่ะเห็นบ่ไปเล่นบ่
เล่น
โย่ไปไว้อหลี เพิ่นบ่ค่อยอยู่ปานใดพี่น้อง การแบบการสื่อสารของเรากับ <laughs> กับครอบครัวเพิ่นมันบ่ค่อยปานใดเด้พี่น้องแต่ว่าบางเทื่อก็เว้ากันบ่เข้าใจปานใดเพราะว่าเราก็บ่เข้าใจภาษาเรามันต้องมีคนแปลนะพี่น้อง คือนี่แหละคือเรือนนี่ก็ เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิต่างกันนั่นแหละกับอั่นครอบครัวน้องวิไลเพราะว่าแม่น้องวิไลเพิ่นยังรู้จักรู้จักเว้ารู้จักว่าแหน่นะพี่น้องภาษาลาวหรือว่านะเพิ่นก็เข้าใจเว้าแหน่แต่ว่าแม่เพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจหั้นนะพี่น้อง เราเว้าเพิ่นก็บ่อยากเข้าใจปานใดนะ เพิ่นก็มีแต่เออๆเฮ้อๆนำหั้นแหละอันก็คือทุกคนก็คือว่าน้องนี่เพิ่นอายนี่ๆมา <laughs> สำบายดีเพิ่นนะสำบายดี
สวัสดี
อันนั้นซื้อเครื่องใหม่มาให้เด้อ เจ้าไปขุดมันบ่ เอออีหล่ากินข้าวแล้ว บัดนี้ Billy ก็ สิเอาเงินให้น้องก่อนซื้อกินจักแสนหนึ่งเงินแบบ เรานี่แหละเพราะว่าเงินที่แม่เพิ่นให้มาเฮ็ดเรือนนี่มัน มันก็กลายเพราะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหลังใหญ่เกินนะพี่น้องเราให้เฮ็ดส่ำหนึ่งแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหลังใหญ่ เงินมันก็บ่พอเนาะสิซื้อทำอิฐไว้ซื้อรถถีบให้น้องแล้วก็ บ่ได้ซื้อซ้ำเว้าตรงๆซะ <laughs> เพราะว่าเงินเรามันบ่พอแล้วพี่น้องมันกลายเกินกำหนดที่ เกินกำหนดที่เราเว้ากับเพิ่นไว้หั้นนะเขาเจ้าเฮ็ดนะ เดี๋ยวเอาเงินให้ไปซื้อเกิบเด้อใช้เกิบเอาเงินให้ซื้อเกิบชุดก่อนนี่เกิบไปไสแหละบ่ซื้อซ้ำ เออนั่งท่าอยู่นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาไปเอาเสื้อมาให้ ไปเอามาพี่ เอาเอาช่วยเพิ่น มาพี่มาพี่มานุ่งอยู่เรือนเก่าไปก็ได้มา มาพี่มา ซื้อชุดมาให้น้องก็ประมาณสองสามชุดนี่แหละ อ่าขึ้นไปเปลี่ยนเอา นี่ไปเปลี่ยนชุดเองไปเปลี่ยนอยู่ในห้องเด้อเออ นั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า Billy หั้นตั้งมุกตั้งใจว่าอยากซื้อรถถีบให้น้องคันหนึ่งเพราะว่าเว้ากับแม่เพิ่นน่ะ เพราะว่าทำอิฐนั้น มันก็บ่แม่นแต่หลังเดียวเฮ็ดเนาะมีของยายนั่นแหน่ ยายนั่นแล้วก็ของอั่น อิหยังวะ <laughs> ลูกอั่นสี่คนนั่นแหน่เนาะตัวนั้นก็หลังใหญ่เติบเดะพี่น้องเรือนหลังน่ะ เออก็ช่วยเพิ่นหลายอย่างอยู่แหละโซลาร์เซลล์ก็ผู้ละอันสิ้นเสื้ออีกเดะให้เพิ่นเนาะแล้วก็เรือนหลังนี้เนาะ บางคนก็สิว่าโอ๊ยมันน้อยเดียวแต่ที่จริงมันก็ยากเดะพี่น้องเฮ็ดเรือนหลังหนึ่งเพื่อเราสิไปจ้างซื้อไม้จ้างเขาแก่ไม้มาอีกซื้อสังกะสีเขาแก่สังกะสีมาให้อีก เหล็กตะปอกเหล็กตะปูแล้วก็กระจอกกระจาดไม้ปอกไม้แป้นโอ๊ยหลายอย่างพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้อง นุ่งแล้วหรอบ่เออแล้วไว้เห็นลงมาพี่ โอ้งามงามงาม มาพี่มา โอ้งามเนาะ ผมทองนี่ฮะผมทองทุกคน นี่แหละที่เรามาถ่ายคลิปที่แรก อิหยังติดหัวนี่ ดอกอิหยัง <laughs> เรามาถ่ายคลิปที่แรกน่ะเห็นน้องอะไรยืนอยู่นี่แล้วก็แบบว่าคิดว่าแบบแม่เพิ่นเห็นแล้วก็สงสารเพิ่นน่ะนะแล้วก็เลยเฮ็ดเรือนให้เพิ่น มานั่งเนาะนั่งเด้อสิถามนี่ <laughs> แจ้งอยู่บ่ อยากได้บ่รถถีบ เจ้าขี่เป็นอยู่
อืม
ฮะ
ไป
เป็นบ่
อืม
เออเออ <laughs> เออเออเพิ่นว่าเดี๋ยวบัดแล้วอ้ายได้เงินอ้ายซื้อรถถีบมาให้เด้อเออเพราะว่าตอนนี้หั้นอ้ายบ่มีเงินแล้วตอนนี้หั้น <laughs> คันว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเรือนหลังใหญ่ก็สิได้เจ้าสิได้รถถีบอยู่ดอกแต่ว่าก็ได้อยู่ดอกเดี๋ยวอ้ายได้เงินมีเงินแล้วอ้ายซื้อมาให้อ้ายได้เงินอั่นจาก YouTube ก่อนเด้อสิซื้อรถถีบมาให้มักสีหยังอยากได้สีหยังสีหยังก็เอาบ่ <laughs> เลาเว้าภาษาลาวบ่ค่อยเป็นนั่นน่ะพี่น้องสีหยังก็เอาเลาว่าอะยะนุ่งแล้วบ่สิ้นใหม่น่ะ
นุ่งโล
เออเอาไว้นุ่งเด้อบัดแล้วก็สิเอาเสื้อผ้ามาให้อีกเฮ้ยข้อยมาจอบเบิ่งเรือนนี่แหละจั่งว่าให้เลาเฮ็ดแล้วแล้วบ่จั่งว่า จั่งว่าคิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยช่วยกันเนาะอ้ายเนาะช่างเพิ่นก็มาเบิ่งทุกคนต่างช่วยกันนั่นแหละต่างคนต่างบ่มีเนาะอ้ายเนาะเออล่ะดีใจบ่ได้เรือนใหม่นี่จะนอนอยู่บ่จะฮอดนอนอยู่บ่เรือนหลังนี่ฮะ
นอน
เออ
นอนอยู่เลย
อ้ายเจ้าได้ไสอ้ายเจ้านอนไส
นี่
นอนนี่เออเรือนตัวนี้บ่ได้นอนแล้วบ่เรือนตัวนี้
นอน
<laughs> เราว่ามานอนเรือนหลังใหม่คันเว้าภาษาลาวเทิงก็เว้าเว้าแนวใดคำว่าขึ้นนอนเรือนใหม่น่ะ
ไปเด็กไปจะไม่ไปไปจะอ่าน
อายพี่น้องเราอายเนาะนะยืนๆมาพี่เขาโฮมไม่ตากแดดยังนี่ <laughs> เอาให้กล้องเบิ่งทุกคนก็คือว่านี่แหละอันนี้ชื่อแนวใดก็บอกเพิ่นชื่อใหม่เด้อชื่อเจ้านะ
ฮะ
ชื่อเจ้านะบ่รู้จักชื่อจ้ำอืมใช้อ้ายผู้หนึ่งมาแต่เทื่อคือบ่เห็นบ่ยะอ้ายน่ะคือบ่เห็นอ้ายผู้หนึ่งน่ะไปเล่น
เลยเลย
มาพี่เจ้าน่ะปองไปเอาเงินมาในรถคันหนึ่งตัวข้างประตูรถอ้ายเฮาว่าอยะลูกชายเจ้ามาคือบ่เห็นแต่เทื่อบ่
ไปเลยไปเลย
ไปเล่น
เออไปเล่น
เออไปเล่นมันไปเลย
<laughs>
ภาษาเราเทิงก็ไปเลยบ่
เออ
เออ
ถ้าเราเท่าไปเลยเนี่ย
เขาค่อยเอาเงินให้น่ะไปซื้อเกิบให้ให้ลูกใหม่เด้อยินบ่
เออ
ซื้อได้เด้อเขามาทนายเห็นได้เด้อเกิบนะชุดก่อนน่ะก็เอาเงินให้เจ้าก็บ่ซื้อเกิบให้เรามึงเราปะตีนน่ะมันก็เจ็บตีนแล้วนะนี่
โอ้ย
เห็นบ่ข้อยก็บ่มีเงินนะ <laughs> อันนี้เงินแสนหนึ่งเด้อให้นี่ไปซื้อเกิบให้เราเห็นบ่
เออโดย
ซื้อเกิบซื้อเกิบเหลือเหลือแล้วจังอันอันนี้เอาขอบใจเอา
เออโดย
ซื้อเกิบเหลือแล้วแต่ก็เอาไว้ซื้อกินโลด
อืมโดยโดย
ถ้าคือให้เข้าใจนำกันนั่นแหละว่าทบิดนะเฮาว่าสิเฮ็ดเรือนส่ำนี้แต่ว่าอั่นเขาเจ้าบ่เฮ็ดเฮ็ดใหญ่กว่าน่ะก็เลยแบบว่าเงินเฮาบ่พอนะบัดแล้วแหละจังสิซื้อรถถีบมาให้เด้ออีหล่าเด้อเห็นบ่ใครอยู่รู้จักความอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอืมอ่ะไปพาลูกเข้าห่มไม่ยืนยืนตากแดดจังนี้เออทุกคนก็คือว่า Billy เนาะก็ต้องขอโทษนำ เอฟ ซี หลายๆเพราะว่า Billy ก็บ่ค่อยได้มาจอบเพราะว่ามันไกลพี่น้อง มันไกลแหละก็ โดนๆจั่งมาเทื่อหนึ่ง เพราะว่าแต่ว่าเฮ็ดน้องได้เรือนหลังนี้ก็ดีใจแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า Billy ก็บ่ค่อยรอบคอบปานใดก็ความผิดพลาดของเราแน่แหละบ่ได้มาจอบเขาเจ้าตอนเขาเจ้าเฮ็ดนะพี่น้องมันไกลอือเพราะว่าโดนๆเนาะจั่งมาเทื่อหนึ่งเนาะสิไปมาไปมาตลอดก็บ่ไหวดอกค่าน้ำมูกน้ำมันพี่น้อง ก็ คือเราว่าแหละเนาะถ้าว่าแบบผิดพลาดจั่งใดก็ต้องขอโทษนำคนเบิ่งหลายๆเพราะว่าบางเทื่อมันคนเรามันก็ต้องมีข้อผิดพลาดหั้นแหละเนาะทุกคนก็ต้องมีข้อผิดพลาดของตัวเองอะเนาะพี่น้องต่างแต่ว่าผิดพลาดน้อยผิดพลาดหลายเนาะเพราะ Billy ก็ต้องขอโทษจากใจอีหลีเพราะว่าบ่ได้มาคุมตั้งแต่ทำอิฐที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนเพราะว่าเรามีบ่สองสามบ่อนไปพู้นนะพี่น้อง หนึ่งน่ะ Billy มาเรือนหลังนี้สองน่ะไปเรือนอันแม่ใหญ่อันเฒ่าๆหั้นกับลูกเรือนลูกสี่คนนั้นนั่นแหละไปๆมาๆน่ะมันไกลนะพี่น้อง มันคนละทางกันแล้วก็เลยโอ๊ย ก็เลยเบิ่งบ่กุ้มเนาะแล้วเพิ่นก็เลยสร้างเพิ่นก็เลยเฮ็ดหลังใหญ่เลย แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดนะเราก็บอกแล้วว่าเฮ็ดส่ำสามคูณสี่เด้อ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสี่คูณห้าเนาะเราก็ซื้อเครื่องซื้อหยังเพิ่มหลายอย่างเติบ แล้วก็เงินตัวสิซื้อเครื่องให้เลานั้นมันก็หมดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนที่เราเฮ็ดก็คือเราเว้าแหละเราเฮ็ดเราก็บอกเพิ่นว่าเออเรือนส่ำนี้หมดเท่านี้หมดเท่านี้เรือนตัวนี้หมดเท่านี้เท่านี้หั้นนะแล้วคันตามอยู่ในนั้นเป๊ะมันก็สิพอดีนะทุกคน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ Billy ก็ต้องขอจบแต่เพียงส่ำนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดจั่งใดต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะก็คือเรือนก็รีวิวให้เบิ่งคร่าวๆแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่า มีแต่ Billy ก็สิถ่ายรูปส่งให้เพิ่นเบิ่งนั่นแหละ มีแต่อยากให้พี่น้องรู้ว่าเพิ่นนั้นได้เรือนแล้วแล้วก็สิจ่ายเงินค่าช่างเพิ่น ช่างเพิ่นก็ท่าเอาเงินอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราได้จ่ายเงินงวดทำอิฐตอนสิเฮ็ดเรือนแล้วก็งวดที่สองแล้วก็งวดที่สามเราจ่ายเป็นสามงวดเอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้งวดสุดท้ายแล้วมื้อนี้สิจ่ายเงินเพิ่นเนาะโอเคพี่น้อง <laughs> สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า Billy ก็ ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆที่ว่าคลิปนี้เนาะออกมาบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษในข้อผิดพลาดของเราหลายๆพี่น้องเนาะ ก็ Billy ก็ขอโทษหลายๆพี่น้อง สำบายดีบ๊ายบาย